มาขึ้นมาสัก3 คน ได้2 คนมั้ง2 คนไงวันนี้เพราะมันดึกไปได้ มา2 คนนะมาได้2 คน สุดท้ายแล้วเราต้องลดอัตรานั่นแหละนะ เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือว่า ให้กลุ่มเราเนี่ยลดอัตรานะให้ได้มากที่สุด ได้มากแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ให้มันลด แล้วมัน แล้ว ทำให้เรา มันสุขมันเพิ่มขึ้นนะมันไม่ไปทำให้คนอื่นทุกข์ด้วย นะคนอื่นก็พอมีความสุขไปด้วยใช่ไหม แล้วลดจนถึงที่สุด นั่นแหละ มันไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนแล้วเนี่ย นะ มันก็เข้าไปสู่สภาวะของสุญญตา ว่าง ว่างจากตัวจากตนว่างจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายมันก็จะว่างไปเลย แต่ตอนนั้นเราก็ ถือว่า จบกิจนะ ว่างจากความโลภโกรธหลงทั้งหลายนะ แต่รู้ทุกอย่าง โดยเฉพาะขันธ์ห้าเนี่ยเห็น การทำงานของขันธ์ห้าแต่ว่ารู้ เห็นทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะเห็นทีเดียวเห็นปุ๊บเห็นเลยเห็นปุ๊บ คือวิญญาณในขันธ์ห้าที่อธิบายไปมันคือที่เราเคยรู้กันใช่ไหมว่ามันจับทีละอย่าง รู้ได้ทีละอย่างทีละเรื่องทีละเรื่อง แต่ถ้า ธาตุรู้ตัวแท้ๆจริงๆเนี่ยเวลามันรู้มันรู้ปุ๊บรู้ทุกเรื่อง รู้พร้อมๆกันก็ได้ รู้ทีละร้อยหมื่นเรื่องก็รู้ได้ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ ของธรรมชาติเดิมแท้ที่มันอยู่ใน เป็นอสังขตะ อสังขตะธาตุ เข้ามาหรือยัง
เชิญค่ะคุณอา
ค่ะ MSR กราบน้อมนอบน้อม บารมีท่านมาสเตอร์ MSR กราบน้อมนอบน้อมแม่ครูเชอจิตโสดาเจ้าค่ะ ค่ะ คุณอาก็วันนี้ก็ นั่ง ไปกับเสียงท่านมาสเตอร์ เหมือนมันจะเคลิ้มเคลิ้มไปแล้วก็เหมือนร่างกายโอนไปโอนเอ็นไปโอนเอ็นมา ก็ตามท่านมาสเตอร์ไปเรื่อยๆค่ะ พอไปถึงตอนที่ท่านมาสเตอร์บอกให้โน้มปัญญา เหมือนสติมันตื่นรู้ก็ วึบขึ้นมา ตัวตรงเลยค่ะ และทีนี้ก็ตรง มองเห็นเป็นใสๆใสสว่างตรงที่ตาที่สามค่ะท่านมาสเตอร์ พอสว่างปุ๊บก็จะมีสีขาวลอย วนวนไปวนมาค่ะท่านมาสเตอร์ จากนั้นก็ตามท่านมาสเตอร์ไปจนจบค่ะท่าน ก็อยากให้ท่านมาสเตอร์ แนะ
ที่ พูดวันนี้ก็จะให้เรา เข้าใจตรงนี้แหละ นะ
ค่ะ
คือตอนแรกๆ ได้ไหม ตอนแรกได้ฟังมาสัก
ค่ะ ฟังค่ะท่าน
แล้วตา เอาเสียงเราเนี่ยเอาตาก็ตาเราเนี่ย มัน เห็นสีได้กี่สีได้เห็นสีได้จำกัดถูกไหม
ค่ะ
แสงจำกัดสีจำกัด
ก็ ค่ะ
ฉะนั้น การที่เรามา ใสสว่างที่ตาที่สามเนี่ย ก็คือมันไม่ใช่สีใดๆในโลกนี้เลยถูกไหม มันไม่มีหรอก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เข้าใจมันก็จะมาอ๋อตอนนี้แหละครับ คือ ก็คือมันไม่มีตาอะไรเห็นได้ตามันไม่เห็นแต่ว่า มันเห็นด้วยตาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าใจเห็นมันก็ไม่ใช่นะเพราะใจมันก็เป็นมีหน้าที่อะไรเยอะแยะใช่ไหม เห็นด้วยใจอ่ะมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าตาที่สามหรือว่า ถ้ามันมีอีกของมันอ่ะมีตาที่สี่ที่ห้าที่หกมันก็มีมันแหละเพราะว่ามันมีอีกเยอะแยะที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ใช่ไหม แต่ละการที่เราฝึกฝนการที่เราได้โน้มการที่เรามีร่างกายที่มันบริสุทธิ์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ธาตุขันธ์เราบริสุทธิ์ไปเนี่ย ความเป็นกุศลต่างๆกุศลถึงพร้อมเนี่ยนะ บุญถึงเนี่ย บุญคือเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลสกิเลส มันเริ่มจะถอยห่างจากเราไป อัตตาเราเริ่มลดลงมา นั้นไอ้สิ่งที่เราจะมองเห็นได้อะมันก็เพิ่มขึ้นมา เริ่มจากการที่ว่า อ๋ออัตตาลดมันก็ สีต่างๆแต่มันแน่นอนที่เห็นนะมันไม่มีหรอกสีในโลกนี้มันไม่มี ที่เราเห็นนะถูกไหม
ค่ะ
แสง สว่างมันก็ไม่ใช่แต่มันสว่างในจิตเองจิตหัวใจเรานี่แหละ นี่แหละ
อ๋อค่ะค่ะท่านมาสเตอร์ค่ะ
เมื่อต้อง มาพูด ในตอนต้น นะว่า มันมีอีกมากมายที่เราไม่เห็นเสียงก็มีมากมายที่เราไม่ได้ยิน อย่างคลื่นเนี่ยรอบๆตัวเรามีคลื่นมากมายใช่ไหม
ค่ะ
คลื่นโทรศัพท์แม้แต่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยคลื่น มันก็มีคลื่นวิทยุคลื่นความถี่เป็น UHF เป็น VHF อะไรก็แล้วแต่นะ เราเปิดวิทยุอย่างเงี้ยเปิดทีวีเนี่ยมันก็คลื่นทั้งนั้น เราอยู่ด้วยคลื่นนะตอนเนี้ย แต่ว่า เรามองไม่เห็นเราสัมผัสไม่ได้แต่เราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย มาดีเทคมันมา เอามาแปลงสัญญาณจากไอ้คลื่นตรงนั้นมาเป็นเสียง เนี่ย ซึ่งก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นคลื่นความถี่เท่าไหร่ แล้วไอ้เครื่องรับเรารับความถี่มาเสร็จแล้วไอ้โค้ดที่ส่งมากับคลื่นความถี่นั้นเป็นโค้ดอะไรไอ้โค้ดแบบนี้เป็นเสียงอะไรอะไรอะไรก็เข้าโค้ดอีก
อ๋อ
มันเป็นระบบดิจิทัลเข้ามานะ ตรงนี้
เจ้าค่ะ
มันเป็นแบบนี้แหละ สรุปแล้วคือว่า มันมีอีกมากมายที่เราไม่รู้ไม่เห็นแต่ว่าวันนี้เราจะเห็นใช่ไหมล่ะ ก็แต่สิ่งที่
ค่ะ ท่าน
นั่นก็คือ มันก็เป็นเหมือนเป็นดวงปัญญาดวงกัน ซึ่งมันก็เป็นปัญญาในอีกระดับหนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นปัญญาที่เหนือโลกไปหน่อยนึง นะไม่ใช่เป็นปัญญาทั่วไปนั้นมันก็จะเห็นแสงที่มันไม่ได้เห็นด้วยตานะครับ
เจ้าค่ะ
ว่าดีงามนะ
กราบขอบพระคุณค่ะท่านมาสเตอร์
เดี๋ยว วันเราก็จะตาเห็นตัวเราแหละเห็นตัวเราสรุปแล้วเราจะเห็นตัวเรา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันน้อยมันมากขนาดไหนปริมาณของอัตราเรามันลดลงไปขนาดไหน
ค่ะ
แล้วมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อย่างคุณนางนี่ก็จะเริ่มเห็นแล้วในตัว ว่า
เจ้าค่ะ
สังเกตแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มัน ไอ้อย่างเนี้ยอัตราเราขึ้นเพราะตรงเนี้ย สกิดตรงนี้มามันเป็นอะไรนะเราขึ้นทันทีเลยตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเราจะรู้ในตัวเราเองถูกไหม แล้วเดี๋ยวเราจะปิด
อ๋อค่ะ
ปัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านมาสเตอร์ค่ะท่านมาสเตอร์อายุยืนยาวแล้วก็อยู่กับ ลูกศิษย์ ได้ไปนานๆนะคะเจ้าค่ะแล้วก็แม่ครูเชอแตมด้วยค่ะกะวิงวอนให้คุณนางได้ไปกราบ ท่านมาสเตอร์ บ้างนะคะ <laughs> ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะค่ะ สาธุสาธุค่ะ MSR MR ค่ะ
ต่อไปเลยคุณแป้งเชิญค่ะ
MSR โน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่ค่ะ
คุณแป้งค่ะ
ค่ะ วันนี้ก่อนที่จะมาปฏิบัติหนูง่วงค่ะ ก็เดินแล้วก็หายใจ หลังจากที่ปฏิบัติแล้วก็ตาสว่างค่ะ รู้สึก ที่หว่างคิ้วค่ะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าลมปะทะ ที่ตัวเนี่ย แรงกว่าทุกวันค่ะ แล้วก็ ทบทวน ที่ท่านสอนเมื่อสักครู่นะคะ ว่า อายตนะหกของเราเนี่ย ถ้าไม่มีอายตนะก็ไม่มีโลกดังนั้น อายตนะของเราเนี่ยมีขีดจำกัด มีที่รับรู้และไม่รับรู้ ตรงที่ไม่รับรู้ ก็จะเป็นอายตนะนิพพานค่ะ ค่ะ
ตรงที่เราไม่รับรู้ อาจจะไม่ใช่อายตนะนิพพานก็ได้ นะ แต่ว่ามันมีสิ่งที่เรา ไม่รู้ อย่างเช่น เมื่อกี้ที่คุณแป้งบอกว่า เหมือนมีลมสัมผัส อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ทั้งที่มัน อาจจะไม่ใช่ลมก็ได้ แต่เวลาที่เรานั่งหรือเราปฏิบัติแล้วเรา ใคร่ครวญในทางธรรมเนี่ย ตัวตนเรามันลดลงไป ใช่ไหม ไอ้ตัวผัสสะที่มันเกิดทางกายเนี่ย นะแทนที่มัน เมื่อก่อนที่เราสัมผัสไม่ได้ นะ ดังนั้นการจำกัดของอายตนะเนี่ย มันจึงเพิ่มขีดจำกัดให้เรา นะและเมื่อกี้ที่เราได้รับลมปะทะ มันก็ไม่ใช่ลมธรรมดา มันก็เป็นลมที่ เขาเรียกลมละเอียดอ่ะมันเป็นธาตุที่มันละเอียดละเอียดละเอียดลงไปอีก ใช่ไหมมัน เราเปิดพัดลมฝรั่งก็ไม่ได้เปิดใช่ไหม
เปิดอยู่ค่ะแต่รู้สึกว่าแรงกว่าลมที่มาปะทะหน้าค่ะหนูเปิดค่ะหนูเปิดแต่
ไม่ว่าหมายเปิดพัดลมแล้วพัดลมเนี่ยเราจี้อยู่เลยหรือเปล่า
เดิน ที่ปฏิบัติ ห่างอยู่ค่ะประมาณ5 ก้าว
ก็แสดงว่าหมายว่า อายตนะเราอ่ะคือมันเพิ่มขีดจำกัดขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือความเบาหรือความอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย ตอนเนี้ยมัน เราลองสังเกตดูว่า อันนี้ของแป้งนี่อาจจะเป็นเรื่องของทางเรื่องของภาษาทางกายไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดพัดลมหรืออะไรเลยก็ได้นะ มันอาจจะเพิ่ม
อ๋อ
มารู้สึก เหมือนวูบวาบอะไรมาทางกายก็ได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่แหละคือ ข้างต้นเลยที่มาสเตอร์ได้มาเปิด หัวเรื่องที่จะมาในวันนี้ก็เรื่องของ ขีดจำกัด ของอายตนะ แต่ถ้ามันมีขีดจำกัด เราก็ สามารถที่จะปลดล็อกของความจำกัดมันได้ คือไม่จำกัดมันได้ เพราะถ้าร่างกายเราเปลี่ยนใช่ไหม อัตตาตัวตนเราเปลี่ยน แล้วเราเพิ่มศักยภาพ ด้วยกุศลด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยความอะไรต่างๆที่เราโน้มเข้ามาทั้งหลาย นั่นแหละ มันก็เป็นการเพิ่มขีดจำกัดอายตนะเราได้ แล้วตรงนี้มันถามว่ามันมีประโยชน์อะไร ก็คือมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า อันนั้นเป็นเรื่องของทางโลกนะ บางคนอาจจะไปใช้ในเรื่องของการ ไปรู้ อะไรที่มันคนเขาไม่รู้อะ ไปสร้างปาฏิหาริย์อะไรก็ได้ที่คนเขาไม่สามารถ รู้ได้ แต่อันนี้ต้อง ถามคุณจะแตมนะเพราะมาสเตอร์เคยไปสอนเรื่องของการอย่างฟังเสียงเนี่ยอย่างเสียงเนี่ยอย่างฟังเสียง ที่ เคาะไอ้ตัวไอ้ crystal bowl เนี่ย พอเราเคาะไปเป้งนะ เสียงเนี่ยเราลองฟังเสียง crystal bowl เราฟังเสียงที่มันค่อยๆเบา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  แล้วเสียงสุดท้ายของ crystal bowl เนี่ย เราจะได้ยินเสียงอะไรที่มันตอบกลับมาเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเมื่อก่อนนี่เราไม่เคยได้ยินกันหรอก ซึ่งเสียงตรงเนี้ยมันเป็นคลื่นความถี่ของอีกมิติหนึ่งก็ได้ที่มัน มาสอดคล้องกันพอดี กับเสียงที่มัน vibration ไปเนี่ยเวลาที่มันสั่นสะเทือนนะเสียงก็เกิดจากความสั่นสะเทือน crystal bowl เนี่ยความถี่ อยู่ใน ของก็จะจำมันก็จำไม่ได้มันอยู่ในตัวโน้ตที่เท่าไหร่แล้วก็เป็นตัวโน้ตแต่ตัว โน้ต B ก็คืออะไรสักอย่างตัว T มั้ง ไอ้โน้ตตัวนี้ก็ความถี่ในสูงในระดับหนึ่งนะ แต่ว่า พอใกล้ๆที่มันจะสิ้นสุดของเสียงเนี่ยมันสามารถที่จะไปสั่นอย่างอื่นนะ แล้วมัน สามารถที่จะ resonance กับคลื่นบางอย่างที่เข้ามาหัวเข้ามา เราให้เราได้ยินเสียงบางอย่างได้ บางอย่างเราอาจจะได้ยินเสียงของ อีกมิติหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้ เวลาที่เมื่อก่อนเนี่ยที่มาสเตอร์ ไปเช็คพลังเนี่ยมาไปเช็คพลังนะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วนะ เวลาไปเช็คพลัง อัปมงคลหรือมงคลหรืออะไรต่างๆเวลานั้นเราก็ใช้เสียงจากที่มันเนี่ยตีแป้งใช่ไหม เรามันก็จะมีเสียงถ้าเป็นอัปมงคลก็จะมีเสียงแบบหนึ่งสะท้อนกลับมา มงคลก็จะมีแบบหนึ่งสะท้อนกลับมาอย่างเงี้ย หรือว่า เราสัมผัสพลังเนี่ยพลังชีวิตเราเนี่ยสัมผัสได้บ่อยๆเข้า ต่อไปเราไปอยู่ตรงไหนไหนเนี่ย พลังนี่มันก็จะเปลี่ยนแปลงเราจะรู้ว่าพลังเนี่ยเราสัมผัสแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีอึดอัด รู้สึกว่ามันเป็นอัปมงคลเราก็จะรู้ ตรงนี้เป็นมงคลเราก็จะรู้เป็นกุศลเราก็จะรู้ ประมาณนี้นะเป็นการขยายอายตนะ ขยายขีดจำกัดของอายตนะให้กับพวกเรานะ โอเค ดีนะดีงาม
MSR โน้มน้อมน้อมบารมีท่านมาสเตอร์พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่เจ้าค่ะ น้อมเอาคำสอนของท่านทั้งสองไปปฏิบัตินะคะ เพื่อลดอัตราทาง ที่บ้านและคนรอบข้างและขยายไปเรื่อยๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็หมายถึงว่าที่มาสเตอร์ได้คุยวันนี้ก็ สรุปก็คือ ในเรื่องของการที่ นะพูดเรื่องของเปิด จั่วเรื่องมาก็เป็นเรื่องของ อายตนะ ขีดจำกัดของอายตนะ แต่ในกลุ่มพวกเราเนี่ย เราต้อง ขยาย ขีดจำกัดของมัน เพื่อเอาไปใช้ในการ ต่างๆนะ อันเนี้ยมันจะลิงก์ไปถึงวันที่ เกี่ยวกับเรื่องของ กุมารอินอะไรต่างๆนะ เพราะว่า สิ่งที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ จะได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ คือเปิดไว้ก่อนเปิดหัวเรื่องก่อน อันตรงเนี้ย เราก็อย่าไปสนใจ ไม่อย่าสนใจ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่ ได้ยินหรือว่ามัน อย่างตาที่สามเรามองไปเห็นแสงอะไรเงี้ยเราก็ เห็นสักแต่ว่าเห็นไปก่อนสักแต่ว่าเห็นไป เพราะมันเห็นได้ อายตนะมันทำงานได้มันขยาย ขีดจำกัดได้ นะแต่บางคน อายตนะก็ แคบลงไปก็ได้บางคนนี่ตาบอดสีก็มองไม่เห็นสีนะใช่ไหม นะ ก็วันนี้ก็ ขอให้ทุกคน เอาความรู้ตรงนี้ไปพิจารณานะพิจารณาเฉยๆมันอาจจะได้ เอาไปใช้หรือไม่ได้เอาไปใช้ก็แล้วแต่ว่าเราได้เจอสิ่งนี้ไหม นะก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ทางโลกก็มีสุขภาพ แข็งแรงมีความมั่งคั่ง นะ มีความ ที่ ได้รับความ สุข ทั้งทางกายทางใจ ก็ สวัสดีทุกๆคน
สาธุค่ะ